ช่วง Bonus Health ทิปสาระเพื่อสุขภาพ หลายคนคงจะเคยมีอาการที่อยู่ดีๆ ก็ขยับนิ้วไม่ได้ จะงอก็ไม่ได้ จะยืดก็ไม่ได้ และนิ้วที่มักเป็นบ่อยก็คือนิ้วนาง นิ้วกลาง และนิ้วหัวแม่มือ ซึ่งอาการเหล่านี้เรียกว่านิ้วล็อก วันนี้เรามีคำตอบจากแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีไปฟังกันครับ
โรคนิ้วล็อกเนี่ยคือโรคที่ นิ้วมือเนี่ยครับ งอแล้วไม่สามารถจะเหยียดด้วยตัวเองได้นะครับสาเหตุเกิดจากเยื่อหุ้มเอ็นงอนิ้วอักเสบนะครับเมื่อมีการอักเสบแล้วก็จะเกิดเรื่องของพังผืดตามมาทำให้นิ้วเนี่ยอยู่ในท่าที่งอตลอดเวลาเราเลยเรียกว่าเป็นโรคนิ้วล็อกนะครับอาจจะเกิด1นิ้ว2นิ้วหรือทั้งมือเลยก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับแต่ละคน นะครับ อาการของโรคนิ้วล็อกเนี่ยระยะเริ่มแรกเนี่ยก็คือจะมีอาการปวดบริเวณโคนนิ้วสาเหตุจะเกิดอยู่ตรงนี้คือเยื่อหุ้มเอ็นงอนิ้วตรงนี้เนี่ยจะอักเสบก็จะมีอาการปวดในช่วงแรกต่อมาเนี่ยก็จะเกิดเรื่องของการอักเสบเกิดพังผืดขึ้นมาก็จะมีเรื่องของนิ้วก็จะถูกอยู่ในท่างอตลอดเวลานะครับโดยเฉพาะช่วงเช้างอแล้วก็จะมีเรื่องของอาการปวดด้วยนะครับต่อมาเนี่ยแต่ว่าก็ยังสามารถจะเหยียดนิ้วได้นะครับต่อมาเนี่ยพอเป็นมากขึ้นนิ้วจะล็อกจนไม่สามารถจะเหยียดได้แล้วมีอาการปวดมากนะครับ สาเหตุที่ทำให้เกิดโรคนิ้วล็อกเนี่ยเนื่องจากการใช้ที่มากจนเกินไปนะครับในท่าที่นิ้วเนี่ยต้องมีการขยับอยู่ตลอดเวลานะครับพอมีการขยับอยู่อย่างเงี้ยก็จะมีการอักเสบของเยื่อหุ้มเอ็นงอนิ้วนะครับส่วนจะทำงานอะไรนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะพบในเรื่องของแม่บ้านหรือพนักงานออฟฟิศที่ต้องใช้นิ้วตลอดเวลาบางคนทำสวน จับกรรไกรตัดกิ่งไม้นะฮะหรือซักผ้าบิดผ้า นิ้วที่อยู่ในท่าอย่างนี้ตลอดเวลาเนี่ยครับก็จะเกิดการอักเสบของบริเวณตรงนี้ทำให้เกิดนิ้วล็อก การรักษาเนี่ยหากมีอาการเรื่องของนิ้วล็อกเนี่ยควรจะพบแพทย์นะครับหรือว่าการปฏิบัติตัวดูแลตัวเองที่บ้านเนี่ยก็คือใช้ยา นวดบริเวณตรงนี้นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยจะต้องลดการทำงานให้น้อยลง การทำงานท่าใดท่าที่ต้องขยับนิ้วตลอดเวลาอย่างเงี้ยพยายามทำให้น้อยลงนะครับหรือหลีกเลี่ยงมาใช้อีกข้างหนึ่ง นะฮะแล้วก็ถ้ามีอาการปวดก็ใช้ยาที่นวดบรรเทานะครับนวดตรงนี้ช่วยบรรเทาอาการหากไม่ดีขึ้นควรจะไปพบแพทย์ เพื่อปรึกษาเรื่องการรักษาอาจจะมียารับประทานนะครับหากอาการเป็นมากขึ้นอาจจะต้องฉีดยาตรงบริเวณตรงนี้นะครับฉีดยาแล้ว ยังไม่ดีอีกอาจจะต้องมีการผ่าตัดนะครับเพื่อกรีดเอาพังผืดตรงนี้ออกไปนะครับอันนี้คือวิธีการรักษา ก็อย่างที่พูดมาว่าสาเหตุเนี่ยคือการใช้มากเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยการวิธีป้องกันเนี่ยถ้าเกิดว่ามีเรื่องของอาการปวดในระยะเริ่มแรกที่เป็นมีอาการปวดบริเวณโคนนิ้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะ ลดการใช้นิ้วมือให้ลดลงหรืออาจจะเปลี่ยนมาใช้อีกข้างหนึ่ง หรือถ้าเกิดใช้แล้วเนี่ยต้องใช้ท่าใดท่าหนึ่งเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยอาจจะใช้สักระยะหนึ่งแล้วก็พักเพื่อให้ลดการอักเสบลงนะครับอันนี้คือการป้องกัน โรคนิ้วล็อกเป็นโรคที่เกิดจากการใช้งานที่มากจนเกินไปแล้วทำให้เกิดการอักเสบเกิดพังผืดแล้วทำให้มีการล็อกของนิ้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าท่านจะรักษาโดยการกินยาฉีดยาหรือผ่าตัดหากยังใช้มันอยู่เยอะ เดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นใหม่อีกนะครับเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันคือการหลีกเลี่ยงการใช้งานที่มากจนเกินไป ซึ่งอยู่ที่กิจกรรมหรือท่าทางการใช้งานของแต่ละคนด้วยมันไม่มีอะไรที่จะเหมือนกันเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับเฉพาะบุคคลนะครับ
ชีวิตเด็กที่เกิดมา
มีอะไรให้เรียนรู้รออยู่อีกมากมาย
หากได้เติบโตและทำตามความฝัน เขาก็จะมีอนาคตที่สดใส
แต่เด็กที่เป็นโรคตับระยะสุดท้าย พวกเขาอาจไม่มีโอกาสถึงวันนั้น
ชีวิตของแม่ก็คืออยากเห็นลูกได้เติบโต
ขอเชิญร่วมบริจาคในโครงการปลูกถ่ายตับจากพ่อแม่สู่ลูก โดยมูลนิธิรามาธิบดี
ส่วนตัวผมเองเลยนะฮะอันแรกเลยก็คือว่าสุขภาพต้องมาก่อนสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพร่างกายมีสุขภาพที่ดีเราก็สามารถที่จะสร้างความสุขอย่างอื่นไม่ว่าจะในเรื่องของการงานในเรื่องของครอบครัวนะครับแล้วก็ในเรื่องของการที่จะช่วยเหลือสังคมนะครับผมว่าสุขภาพมาก่อนเลยครับ